ถามพระอินทร์มาอยู่ตรงนั้นครับจันทโคลบครับ
อันนี้เสียงปีศาจ
อาเสียปีศาจครับ
เจ้าหนุ่ม
ท่านพระอินทร์
เจ้ารู้ไหม ว่าความรักมันเป็นอันตรายเพียงใด หากเจ้า เชื่อฟังพระอาจารย์ของเหมือนความฝันของแต่ละคนก็เช่นกัน หากเชื่ออาจารย์ ความฝันของเจ้าก็จะสำเร็จเช่นกัน จากนี้ไปข้าจะบอกว่า หญิงที่เป็นคู่ชีวิตของเจ้าไม่ใช่หญิงโมลาคนนี้ แต่นางเป็นสตรีนางหนึ่ง อยู่ที่ถ้ำถ้ำหนึ่งชื่อว่าถ้ำมอง เจ้าจงไปตามหาถ้ำมองและถามชื่อนารีคนนั้น นารีคนนั้นชื่อ ปลายฟ้า
มุจลิน
ข้าบอกเจ้าเพียงแค่นี้ละข้าไปก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ข้าขอบคุณท่านมาก
เอียงอีกแล้วบานเนี่ยพระอินทร์
ท่านพระอินทร์
ข้าลาและขอให้เจ้าโชคดี
ท่านพระอินทร์
พระอินทร์ก็หายตัวไปในบัดดล ปล่อยให้จันทโคลบคิดภาวะพะวงอยู่ในใจ เอ๊ะคู่ชีวิตของเราจะอยู่ในถ้ำ ถ้ำนั้นอยู่ที่ไหนได้ คิดได้อย่างนั้นแล้วจันทโคลบจึงออกตามหารักแท้เพื่อจะหาถ้ำแห่งหนึ่ง ดนตรีบรรเลงเดินมาณถ้ำแห่งนั้นมียักษ์ตนหนึ่งเฝ้าเมืองอยู่ เฝ้าหน้าปากถ้ำอยู่อย่างแข็งขันนะฮะ มาแล้วครับยักษ์ครับ เอาละโอ้ยยักษ์ เอวยักษ์จริงนะ จันทโคลบเดินทางมา จนถึงหน้าถ้ำแห่งหนึ่ง เหลือไปเห็นยักษ์ยืนอยู่ จึง พูดไปว่า เชิญยักษ์หน้าเวทีนิดนึงครับคุณเหมือนมาถึงหน้าถ้ำแล้วสมมตินี่คือปากถ้ำสอบถามกันได้เลยครับผม ว่ามีใครอยู่ในถ้ำหรือเปล่า
มีใครอยู่ในถ้ำหรือเปล่าครับเฮ้ยไม่ครับไม่ครับเอาใหม่ นี่มีใครอยู่ในถ้ำหรือเปล่าใช่ถ้ำมองไหม ไม่คุณถืออยู่
ครับเอาไมค์เบอร์5ก็ได้ครับ คุณยักษ์ติดไหมครับเอาติดแล้วนะฮะ
ได้แล้ว นี่คือมีคนอยู่ในถ้ำนี่ไหมครับ
ข้านี่แหละเป็นผู้ที่เฝ้าถ้ำอยู่ณที่นี้
ถ้ามอง
นี่คือถ้ำมองใช่ไหมครับท่าน
ใช่ใช่
เออชอบ
ฮะ
ชื่อถ้ำมอง ไม่ใช่กริยาที่จะไปทำ
ข้าได้ยินมาว่าในถ้ำนี้มีเนื้อคู่ข้าอาศัยอยู่
มันจริงหรือ
ที่ชื่อว่า ปลายฟ้า
ใน
ในนี้ไม่มีชื่อว่าปลายฟ้า แต่ว่าข้าจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะบอส
มุจลิน มุจลินมุจลิน
เล่นก็ไปอบเชยยากยาก
ในนี้มีแต่พระธิดามุจลินเท่านั้น
มันจริงเหรอท่าน
จริง ไม่มีอะไรนะไปอะไรเมื่อกี้ไม่มี
แต่ข้าได้รับข่าวสารมาจากพระอินทร์ที่อยู่เบื้องบน พระอินทร์บอกข้าว่า ปลายฟ้าอยู่ในถ้ำมองนี้
ไม่จริงเคยได้ยินคำนี้ไหม เข้าเฝ้าพระอินทร์
อ้าว
ไหน
มิตร
หลังจากนั้น จันทโคลบดูท่าไม่เข้าท่าเข้าทางซะแล้ว ต้องสังหารยักษ์ตัวนี้เพื่อจะเข้าไปในถ้ำให้ได้
ถ้าเจ้าจะเข้าถ้ำเจ้าต้องข้ามศพข้าไปก่อน
หลังจากนั้นก็ได้เกิดการต่อสู้กันขึ้น
นี่เจ้าจะไม่บอกข้าจริงเหรอ
ไม่บอก
มันก็ต้องมาลงแรงกันหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร
สิตายแล้วบ่เนี่ย
แมนครับผม
เขียนหนาบักโดนสิตายแล้ว
แมนครับให้ออกนาทีเดียวครับ
โอ้ยชีวิต
นาทีเดียว นาทีเดียวครับขอไม่ครับเขาจะฆ่าคนแล้วครับผม พระเอกจะฆ่าแล้วครับ
จะให้ข้าเข้าหรือเปล่า ข้ามีดาบนะ
โดนศอกสั้นของจันทโคลบเข้าไปยักษ์ยังไม่ตาย ไม่รู้แหละ ยักษ์ก็ตายเป็นเหมือนกัน หลังจากนั้นยักษ์ก็โดนแทง โอ้ยตายเถอะยักษ์เอ้ย เขาสิเข้าไปหากันแล้ว
ขอตายเองซะ
หลังจากนั้น
ต้มไก่สู้กินน้ำเด้อ
เอายักษ์ก็สู้ไม่ไหวถึงขั้นต้องแทงตัวเองตาย หลังจากนั้นจันทโคลบก็ได้ลากร่างยักษ์เข้าไปในถ้ำเพื่อเข้าไปตามหา นางเอกมีซ้ำด้วย อ้าวดนตรีเดินทางครับนุกเข้าไปด้านหลังครับไปตามหานะฮะว่าในถ้ำจะมีนางมุจลินอยู่จริงหรือเปล่านะฮะซึ่งเป็นคู่ครองของแท้นะฮะหลังจากนั้นก็ได้พบนางมุจลินจริงๆครับ อยู่กินกันมาได้สัก 3-4 เดือนนะฮะ นางมุจลินครับเชิญครับพบกับมุจลินครับและจันทโคลบนะฮะ พบรักแท้ฮะอยู่กินกันมาสักพักครับ มุจลินนะฮะ ท้องอ่อนๆครับ ไม่น่าเชื่อ จันทโคลบมีน้ำยาฮะเข้าไปอยู่ในถ้ำด้วยกันหลายเดือน จนเจอเนื้อคู่นะฮะชื่อนางมุจลินเดี๋ยวสัมภาษณ์นางมุจลินนิดนึง
ครับ
ให้จันทโคลบสัมภาษณ์ดีกว่าจากที่อยู่ด้วยกันมาเข้าใหม่ประมาณ
นี่ข้าก็อยู่กับนางมุจลินมาได้สักพักแล้ว และข้าก็ไม่ได้ทำให้พวกพี่ผิดหวังเลย ข้าเข้าไปในห้องครั้งแรก
ถ้ำครับถ้ำครับ
ครับฮะ
ถ้ำครับไม่ใช่ห้องครับอยู่ในถ้ำ
ข้าเข้าไปในถ้ำครั้งแรก ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ
วันแรกเลยเหรอเนี่ย
ทำไมเหรอ
นี่ข้าไม่ มันไม่น่าเชื่อที่นางมุจลินฮะใช่
มุจลินถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
มุจลิน จะยอมพ้องกับข้าง่ายขนาดนี้
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าลงไปเมื่อกี้ นั่งลงไปในถ้ำ แล้วเขาก็จับข้านั่งลง เขาก็ยัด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 
ยัดอะไร ยัดอะไร
หมายถึงยัดไอ้อันนี้เนี่ย
อ๋อ
นี่ถ้าข้าไม่จับเจ้านั่งลงแล้วข้าไม่ยัดเจ้าเจ้าคงไม่มีลูกถึงปัจจุบันนี้
ฮะ
นี่คือลูกของเรานะมัจจิลิน ข้าคิดว่าลูกของเราทั้งสองคนออกมา มันน่าจะสวยยิ่งแม่มันแน่นอน
หลังจากนั้น จันทโคลบจึงได้พานางมุจลินเดินทางกลับเพื่อกลับสู่บ้านกับสู่เมืองเพื่อไปหาพระราชาระหว่างทางนั้น อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดินไปนู่นเดินไปนู่น ระหว่างทางนั้นมีนางยักษ์อาศัยอยู่ระหว่างทางผ่านไปเมือง นางยักษ์ ซึ่งไม่เคยมีสามีมาก่อน เชิญนางยักษ์ครับ นางยักษ์มาทางไหนนางยักษ์โอ้ยนางยักษ์คือออกมาปองนี่โอ้ยนางยักษ์มาแล้วระหว่างนั้นนางยักษ์ได้แอบมองเห็นทั้งสองเดินเคียงคู่กันมา จึงตกหลุมรักจันทโคลบเป็นอย่างมาก เดินสวนกันแล้วนางยักษ์ จึงเกิดกลอุบายเพื่ออยากจะได้จันทโคลบไปครอบครอง
ฟังเสียงลูกไฟตาลน้ำหลานถามหายาไปใส่มาครับเหมือนแล้วฟังเสียงเบาดอกมวนโห เสด็จพี่ แต่ตะคอลบ กลับไปนาง ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วย
เจ้าเป็นอะไรนางยักษ์
ตอนนี้
น้องไส้หายน้องไส้หาย
ตอนนี้น้องไส้ของฉันหายฉันอยากให้พระมเหสีของจันทโคลบช่วยตามหาได้บ่เสด็จพี่เพคะ
มันไม่ใช่เรื่องยากเลย เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าแม่นางยักษ์
ใช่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 
มัจจริน ช่วยนางยักษ์นะ
ได้นางยักษ์ผู้น่าสงสาร
หลังจากนั้น มุจลินเห็นว่าเป็นผู้หญิงด้วยกันจึงออกตามหาน้องชายช่วยนางยักษ์โดยไม่รู้เลยว่ากลอุบายที่นางยักษ์แฝงอยู่นั้นคือการจะเสกให้มุจลินหายสาบสูญไป หลังจากนั้นจันทโคลบได้ยืนรออยู่ ผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมงก็ยังไม่เห็นวี่แววที่จะกลับมา ผ่านไป2 ชั่วโมงก็ยังไม่เห็นวี่แววที่จะกลับมา
ของออกแล้วเนี่ย
จนพระอาทิตย์ตกดิน
ออกซ้ำนี่นะ
นางยักษ์
ออกซ้ำนี่นะครับ
ไม่ได้บอก
ขอร้องแหละเอาไม้ออกจากปากหน่อยเวลาจะพูดนะ
นางยักษ์ จึงเสกตัวเองแปลงกายเป็น มุจลินกลับมาหาจันทโคลบโดยหลอกล่อว่า ในร่างตนนี้คือมุจลิน นางยักษ์กลับมาอีกครั้งช่วงหัวค่ำ และบอกว่า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บสุดก่อน
จ้า และบอกว่า นางยักษ์นั้นได้หายตัวไปแล้วเหลือแต่ตัวเองซึ่งเป็นมุจลินปลอม เพื่อจะเดินทางไปกับจันทโคลบกลับสู่เมืองหาเสด็จพ่อ จันทโคลบคือเซ็กซี่นะ FC ถ่ายรูปกันละงมเลยตอนนี้ เดี๋ยวพิธีกรไปดูนางยักษ์แป๊บหนึ่ง
นอกจากจันทคะโอจันทโค นอกจากจันทโคลบ จะเอวดีแล้ว ท้องจันทโคลบก็ยังดีอีกนะ
ระหว่างรอมุจลินอยู่จันทโคลบก็ทักทาย FC ไป
ข้ารัก FC ทุกคน แต่เอ๊ะ มุจลินทำไมไปนานจังเลย
หลังจากนั้นจันทโคลบก็ได้ตะโกนหามุจลินอีกครั้งหนึ่ง
มุจลิน
เชิดเชิดเชิดมาเชิดมา
นางยักษ์มุจลินแปลงกายเป็น โอ้ไม่นางยักษ์แปลงกายเป็นมุจลิน
จันทโคลบ
เดี๋ยว มุจลิน เวอร์ชันนี้ข้าไม่กอดได้ไหม
ตามบทตามบาทก็ต้องกอดหรือจับมือถือแขนเป็นอย่างน้อย
มุจลิน
ใช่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 
จันทโคลบจึงตามหาว่านางยักษ์ตัวนั้นไปไหนแล้ว
แล้วนางยักษ์ไปไหนแล้ว
ยัง จะฆ่าฉันได้หนีมา
เหรอ
จันทโคลบไม่ไปช่วยเลยมันหลอกลวงฉันเข้าไปในป่า
หลังจากนั้นจันทโคลบก็ได้พานางยักษ์ซึ่งไม่ใช่มุจลินตัวจริงเดินทางกลับบ้านเมืองหาเสด็จพ่อ
งั้นข้าจะพามุจลินกลับไปหาเสด็จพ่อของข้า
ใช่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 
เชิญ เดินบนเคสวอล์กเลยครับผมอ่ะดนตรี คนเลี้ยงหมู ระหว่างทางกลับบ้านกับเมืองนางยักษ์มุจลินรู้สึก หิวเป็นอย่างมาก เพราะตัวเองเป็นยักษ์ไม่สามารถกินอาหาร